ในช่วงนี้ก็ใกล้ งานเตรียมงานไปเรื่อยๆนี่ แต่การเตรียมงานนี่ไม่ใช่เพื่อต้อนรับ ผู้ทอดกฐินเท่านั้นนะแต่ว่าเป็นการ เก็บความสะอาดหลังจากที่ งาน ก่อสร้างผ่านไปช่วงหนึ่ง คนที่อยู่ดูแลข้างหลังก็จะไม่ลำบากเวลาหลวงพ่อไม่อยู่ เพราะการเก็บการเขียนต่างๆก็ ต้องจัดไว้ก่อนนะ สำหรับพระเราก็ ช่วงที่ก็งานหนักหน่อยนะแต่ช่วงเช้าก็อยากจะให้ อยู่ฟังกันเพื่อ รู้ว่างานเราวันนี้จะทำอะไรบ้างนะ เป็นการเรียนรู้งานไปในตัว เพราะการทำงานก็อยากจะให้คุณภาพทั้งสองอย่างคือการเจริญสติไปด้วย คือไม่อยากให้ได้งานอย่างเดียวคือได้ทั้งสองส่วน ส่วนที่เป็นคุณภาพภายในก็ได้ด้วยคือได้ฝึก การเคลื่อนไหวที่ เป็นการเกี่ยวข้องผู้อื่นกับงาน ที่เราต้องใช้สติ ปัญญาในการประกอบการ ซึ่งถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเราก็ไม่ต่างกับคนไม่ปฏิบัติหรือชาวบ้าน ที่เขาก็ทำด้วยความขาดสติ เราร้อน ก็เหน็ดเหนื่อย ซึ่งเขายังไม่ได้ฝึกปฏิบัติอย่างเราเราจะไปว่าเขาก็ไม่ได้ เพราะนั้นในเมื่อเรามาปฏิบัติแล้วเนี่ยเราพยายามที่จะเอาตัว งานนั้นเป็นสนามปฏิบัติ ไม่ใช่เอาตัวงานมาเป็นภาระ เนี่ยพยายามทุกวิธีทาง เพราะมาเองต้องการ แก้ไขอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการภาคปฏิบัติและการใช้ชีวิตของนักปฏิบัติ อันดับแรกก็คือ งานก่อสร้างหรืองานเผยแพร่ ซึ่งนักปฏิบัติทั่วไปถือว่าเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติ มักจะทำให้การปฏิบัติลดลงการดูแลตัวเองลดลง เมื่อการก่อสร้างงานเยอะขึ้น ผู้ทำงานเองก็จะ เจ็บป่วยบ้างมีเวลาให้ตัวเองน้อยบ้าง หรือการเสื่อมของสังขารต่อเนื่องบ้าง อันนี้คือเป็นหลักทั่วไปของนักปฏิบัติที่เป็นพระกรรมฐานตามที่สังเกตมา มาเองเป็นฝ่ายที่เรียนรู้และศึกษาเพราะฉะนั้นจะมองผ่านข้อมูลเหล่านี้ผ่านไปโดยที่ไม่พิจารณาเนี่ยไม่ได้ ว่า เราเป็นนักปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยเราต้องไม่เอางานภายนอกนะมาเป็นอุปสรรคต่องานภายใน แต่ใช้งานภายนอกเป็นอุปกรณ์ ในการพัฒนาตัวเองทั้งสติทั้งสมาธิทั้งปัญญา แต่ถึงแม้ว่าเราทำไม่ได้มากแต่เราพยายามแล้วเรา มันจะต้องดีขึ้นถ้าเรามีความพยายามในการที่จะเปลี่ยน คุณภาพอันหนึ่งไปสู่คุณภาพอันหนึ่ง คุณภาพทางงานและเป็นคุณภาพทางกายและเป็นคุณภาพทางจิตด้วย เราจะทำอย่างไรเนี่ย ซึ่งมาเองหรือผมเองไม่สามารถที่จะวางรูปแบบตายตัวได้ แต่ให้แต่ละคนใช้สติปัญญาของตนเองเต็มความสามารถ ในการที่จะเปลี่ยนคุณภาพ ของ การเคลื่อนไหวซึ่งมันมีหลายรูปแบบรูปแบบของการ เคลื่อนไหวทางกาย รูปแบบการเคลื่อนไหวทางวาจา และรูปแบบการเคลื่อนไหวทางจิต ซึ่ง ในการเคลื่อนไหวทุกระดับเนี่ยมันมีนัยยะต่างกัน ต่างกันด้วยเราเคลื่อนไหวโดยที่ไม่ต้องทำอะไรก็เป็นเคลื่อนไหวแบบปกติธรรมดา นะที่เป็นการตอบสนองต่อการบำบัดทุกข์ เมื่อเราจะอยู่เฉยๆโดยที่ไม่เคลื่อนไหวเนี่ย ตั้งแต่หยาบกลางละเอียดเนี่ยมันก็ต้องทุกข์บีบคั้น เพราะว่าทุกข์นั้นเป็นผลต่อเนื่องมาจากการทำงานของอนิจจัง เมื่ออนิจจังมันเป็นไปตามกฎของมันทุกข์ก็ต้องรับบท โดยเฉพาะทางกายเนี่ยรับเต็มๆแต่ทางพุทธศาสนาเรามีทางเลือกอีกทางหนึ่งว่า เมื่อรูปนี้เป็นอนิจจังจิตก็ไม่จำเป็นอนิจจัง ไม่จำเป็นต้องเป็นอนิจจังแบบรูปด้วย แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าจะต้องมี สิ่งที่มาแลกเปลี่ยนหรือมาแปลค่าตรงนั้นนะให้ เป็นความ รู้ด้วยจากความทุกข์เป็นความรู้เนี่ยจะแปลค่าตรงนั้นได้อย่างไร เหมือนธรรมชาติทั่วไปอย่างน้ำเนี่ยมันก็ไหลลงแดดมันก็ต้องส่องลมก็ต้องพัด แต่การที่จะแปลค่าของแดดของลมของน้ำให้เป็น ค่าทางพลังงานที่ใช้ได้เนี่ย มันก็จะต้องมีตัวแปร น้ำก็ใช้มอนิเตอร์ของเขื่อนเป็นตัวแปรให้เป็นไฟ ได้แสงสว่าง แสงสว่างพระอาทิตย์เองก็ต้องมีตัวค่ามีตัวแปรคือใช้โซลาร์ระบบของโซลาร์เซลล์เข้ามาแปลเป็นพลังงาน ลมก็จะมีกังหัน ซึ่งใช้กันทั่วไปในยุโรปอเมริกาก็มาเป็นตัวแปรจากแรงลมมาเป็น ไฟเป็นน้ำได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เราจึงมองข้ามไม่ได้เมื่อหลักการธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น เราก็ต้อง ศึกษาเลย ต้องศึกษาให้ ให้เราใช้ได้เพราะในฐานะเราเป็นมนุษย์มีจิตวิญญาณมีสติปัญญามีมันสมองซึ่งต่างกว่าสัตว์ ซึ่งถ้าเราไม่มีการ ปรับตรงนั้นนะความเป็นมนุษย์ของเราก็ด้อยค่า เราจะเป็นมนุษย์ที่เจ็บป่วยตลอดชีวิตเจ็บป่วยทั้งกายทั้งใจ ไม่มีค่าอะไรเป็นภาระของคนอื่นด้วยเป็นภาระของสังคมด้วย และสังคมมีค่าน้อยต่อสังคม แต่ถ้าเราสามารถเปลี่ยนค่าของความ ธรรมชาติของกายของจิตเหล่านี้ให้เป็นพลังงานของสติสมาธิปัญญาเนี่ย มันจะมีคุณค่าต่อสังคมมากขนาดไหน นี่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ท่านได้ค้นพบสิ่งนี้ เราก็ได้ ติดตามการตรัสรู้ของท่านและได้ปฏิบัติตามมา เป็นเวลา 3,000 กว่าปีแสดงว่าสิ่งที่ท่านตรัสรู้นั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องสูงสุดที่มนุษย์ทุกคน สามารถฝึกฝนปฏิบัติได้ ซึ่งเราทั้งหลายจึงไม่อยากจะให้สูญเสีย พลังงานต่างๆดินน้ำลมไฟที่มีอยู่ในตัวเรา เหมือนกับเทคโนโลยีสมัยใหม่เขาไม่ยอมสูญเสียแรงแดดลม ฝน และอากาศให้สูญเสียไปโดยไม่ได้อะไรเป็นประโยชน์ เราเป็นมนุษย์เรามี สติปัญญาต้องคิดเรื่องนี้ ทุกวี่ทุกวันก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ได้ใช้สติปัญญาอะไรเลย ใช้แต่สัญชาตญาณ ซึ่งไม่เกิดประโยชน์ นะ ดังนั้นเองการเคลื่อนไหวของเราจะต้องเกิดคุณค่าทั้งสองด้านคุณค่าทางกายให้มีเรากำลังกายดีขึ้นมีสุขภาพดีขึ้น การเคลื่อนไหวทางจิตให้เรามีสุขภาพจิตดีขึ้นมีคุณธรรมสูงขึ้น อันนี้จะเป็นการปฏิวัติถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทีเดียว เพราะนั้นก็อยากจะให้พวกเราได้ฝึกฝนเรื่องนี้อย่างจริงจัง ไม่ใช่งานเป็นอุปสรรคงานต้องเป็นอุปกรณ์ของการพัฒนาตนเอง นะแต่สำหรับคนที่ยังไม่เข้มแข็งในการพัฒนาตนเองเราก็ให้โอกาส เช่นในการเก็บอารมณ์บ้างเก็บเข้มบ้างเป็นระยะระยะ เพื่อที่เพิ่มเติมปัญญาสติปัญญาให้สูงขึ้นนั่นเอง แต่เราถ้าทำงานทั้งปีทั้งชาติไปยุ่งกับเรื่องกิจกรรมทั้งปีทั้งชาติโดยไม่มีโอกาสพัฒนาตัวเองเลย ก็เหมือนนักเรียนที่มันมีแต่ทำงานไม่ยอมเรียนหนังสือเนี่ยมันจะเอาความรู้เอาประสบการณ์เอาสติปัญญาที่ไหนมา เพิ่มเติมตรงนั้น แล้วเราเป็นนักปฏิบัติ เราได้ปฏิบัติเล็กๆน้อยๆพอมีประสบการณ์เราจะไปใช้จนหมดสภาพอย่างเงี้ยมันไม่ถูก ทุกปัญหาและเกิดขึ้นกับเราโดยไม่รู้ตัว เราก็จะต้องสำนึกว่าอันนี้ทุกปัญหาเกิดขึ้นแก่เราเนี่ยแสดงว่าเราปฏิบัติน้อยไปต้องคิดไปถึงตรงนั้นเสมอ เราจะไปโทษว่าคนนั้นเป็น เหตุให้เราทุกข์คนนี้เป็นเหตุให้เราทุกข์ทุกอย่างเกิดขึ้นจากตัวเราเท่านั้นเป็นต้นเหตุ เพราะนั้นก็จึงอยากจะให้ เราที่อยู่วัดเนี่ย โดยเฉพาะอยู่กับหลวงพ่อ มีโอกาสที่จะอยู่มันน้อยมากเมื่ออยู่แล้วให้ได้ประโยชน์อย่างสูงสุด อามาก็เองก็พยายามที่ทำเป็นตัวอย่างทุกวิธีการเหมือนกันในการทำงาน ในการใช้ชีวิต นะ อย่างไรที่มันจะถูกต้อง ดีงามตามพระธรรมวินัยก็พยายาม เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นแล้วพุทธศาสนาไม่รู้ว่ามีค่าตรงไหน เราก็อยู่ๆกินกินพ้นๆเจ็บๆตายๆไปเหมือนกับคนรุ่นก่อนๆจะมีประโยชน์ อะไรนะ นั่นเองก็พระเราก็เหมือนกันในฐานะเราเป็นต้นแบบทางสังคมที่เขายอมรับนับถือเขารบบูชาเพราะเราเป็นต้นแบบทางความดีทางด้านร่างกายและจิตใจ ถ้าเราเคารพนับถือแล้วต้นแบบนี้ใช้ไม่ได้ เราก็เป็นบาปรับบาปตลอดเพราะเราจะสำคัญตนเองผิดไป การสำคัญตนผิดนั่นก็เป็นบาปสูงสุดแล้ว ดังนั้นเองก็ต้องระมัดระวัง ที่จะใช้ชีวิตแบบสำรวมระวังอ่อนน้อมถ่อมตนนักบวช แล้วก็ใช้สติปัญญาทุกขั้นตอน ในการเคลื่อนไหวกายและจิต ถึงแม้ว่าจะทำไม่ได้ทั้งหมดแต่เรามีความพยายามอยู่ ทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่พยายามอยู่ ที่เราสวดกันประจำก็ให้มันมีผลต่อการปฏิบัติไม่ใช่สวดไปทุกวี่ทุกวันแต่ว่าไม่มีผลต่อการปฏิบัติเลย เป็นนกแก้วนกขุนทองตามธรรมเนียมตามประเพณีตามพิธีกรรม มันเสียเวลา แต่ให้มีผลทางด้านปฏิบัติด้วย งานในช่วงนี้เมื่อวานก็ได้หลายๆส่วนความสะอาดการจัด เก็บ ที่นอนหมอนมุ้ง ดังได้กล่าวแล้วว่าเราไม่ได้เตรียมเพื่อคนมางานแต่เราเตรียมเพื่อการสนามฝึกฝนของเราในกิจกรรมอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเอง ใครจะมามากมาน้อยมาหรือไม่มาเราไม่ได้คิดตรงนั้น คิดว่าเราได้สำเร็จประโยชน์ตรงที่ได้ฝึกฝนตัวเองแล้ว แต่ผลออกมาเราได้ประโยชน์ถึงความสะอาด ของวัตถุที่เราใช้สอย ก็จะป้องกันโรคภัยไข้เจ็บมันจะเกิดขึ้นตนเองและผู้อื่นได้ประโยชน์ของมัน เพราะโรคภัยไข้เจ็บมันไม่จำเป็นจะต้องมาให้เกิดจากเรื่องใหญ่ๆเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ ต้องสังเกตตัวเอง เพราะฉะนั้นอย่างตัวเนี้ยที่ในอากาศในช่วงก่อสร้างไม่บริสุทธิ์หลายด้านก็คือหนึ่งสีที่เขาพ่น สองที่เขาเจาะแผ่นวีว่าบอร์ดที่มันเกิดฝุ่นผงละเอียด มาผ่านไปตรงนั้นมาหลายมารู้สึก จามจะไอทันทีมันละเอียดมาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้พัดลมแทนช่วยเป่าออกไปข้างนอกให้มันพัดไปทางอื่นแทนที่มันจะขังอยู่แถวนี้เราก็ต้องยอมเสียค่าไฟเพื่อที่จะ ใช้พัดลม ตัวใหญ่ช่วยเขา สำหรับโยมที่มาอย่างที่ตั้งใจจะมาปฏิบัติอย่างโยมน้องเนี่ย ก็ สามารถหลีกเลี่ยงไปใช้ทางโน้นทางโซนทาง อุบาสกอุบาสิกาด้านโน้นได้ตอนกลางวัน ตอนเช้าตอนเย็นก็มารับอาหารแล้วก็มาพักที่นี่ได้กลางวันแล้วก็ไปปฏิบัติทางโน้นเหมือนน้องไนท์ก็ช่วงนี้ก็ให้เขาเก็บอารมณ์จะไปถึงวันที่30วันที่1ที่2หลวงพ่อต้องให้เขาออกไปสัก 2-3 วัน เพราะเรามีงานเพราะฝรั่งเขาไม่ได้คุ้นกับธรรมเนียมของเรา เขาอยู่กับเราก็จะเป็นอกุศลจิตได้ให้เขาไปทำธุระส่วนตัวเขาสัก 2-3 วัน ถ้าจะเก็บปฏิบัติดีให้เขากลับมาใหม่ อันนี้เราต้องป้องกันซึ่งกันและกัน ว่า กิจกรรมอันใดคนไหนคนจะเหมาะสมกับงานไหนแล้วก็ช่วยกัน เพราะนั้นคุณน้องเดินทางมาไกลแล้วก็ในช่วงกลางวันก็หลบไปปฏิบัติข้างในได้ เป็นเพื่อนข้างในไปเดินในก็ไปปฏิบัติอยู่กุฏิสุดท้ายด้านทางพระ ช่วงนี้กุฏิทางด้านพระไม่มีใครไปใช้ แต่สำหรับเราที่ปฏิบัติอยู่นี่ประจำแล้วก็ต้อง มาปฏิบัติกับการงานก่อนในช่วงนี้ งานที่เหลือวันนี้ก็เราคงจะเคลียร์เอาของข้างบนกุฏิรับรองลงมาเมื่อวานนี้ไม่ได้เอาลงมาใช่ไหม เพราะว่าเราต้องความสะอาดห้องด้านล่าง ตอนนี้ห้องด้านล่างก็ ทำความสะอาดแล้วก็เก็บ โดยเฉพาะที่นอนหมอนมุ้ง ก็อย่าให้มันกระจายไปหลายจุดให้มันอยู่ที่เดียวเวลาไปหาแล้วมันจะได้เลือกที่เดียว หลวงพ่อกำลังจะคิดว่าจะให้เขาติดมุ้งลวดกับฝาผนังเนี่ย แล้วเอานี้เข้าไปเก็บเป็นตู้ถ้าเป็นตู้ที่มันเป็นตู้อัด ตู้ไม่มีอากาศระบายเนี่ยนานๆไปมันเกิดกลิ่นเกิดอะไรมันอับ แต่ถ้าเรามีตู้โปร่งแสงโปร่งอากาศผ่านได้ อย่างตู้ ประกอบอลูมิเนียมขึ้นมาติดกับฝาผนังยาวๆเป็นช่อง แล้วก็ที่ผ้าห่มช่องหนึ่งหมอนช่องหนึ่งเสื่อช่องหนึ่ง อะไรนะมันก็เป็นช่องแล้วเวลาไป เลือกมันก็จะได้ไม่มั่วไม่ปนกันวุ่นวาย เราต้องจัดระบบให้ดี แต่มันก็จะเป็นต้องใช้เงินอย่างที่ว่านะจะทำตู้อลูมิเนียม ลวดตะข่ายเนี่ยมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนั้น แต่เราก็พยายามทำเพื่อที่จะให้คนมาเราได้มี ใช้บริการได้สะดวกไม่วุ่นวายต่อการจัดการ เข้าไปตรงนั้นก็สามารถหยิบได้แล้วเขาสามารถที่จะ ไว้ใจได้ว่ามันสะอาด หรืออีกอย่างหนึ่งอีกวิธีหนึ่งก็คือเก็บเป็นชุดไว้ในกล่อง นะ เสื่อพับผืนหนึ่ง ผ้าปูที่นอนผืนหนึ่งผ้าห่มผืนหนึ่ง
เรียนหลวงพ่อว่า คือ
เพื่ออับเหมือนกันไม่เลยในถุงพลาสติก
เจ้าค่ะ เพราะสังเกตที่บ้านแต่ถ้าซักเรียบร้อยแล้วใส่ถุงใส่ อีกทีหนึ่ง
ในถุงกับกล่องมันต่างกันตรงไหน
ฮะ
หลวงพ่อคะ ใส่เป็นถุงซิปค่ะ <coughs> ก็เวลาอาบเนี่ยถุงซิปมันมาทำความสะอาดได้
ซิปแบบไหน
ถุงจากที่แม่ค้าที่เขาไป ซื้อของมาขายถุงอะ
ซิปล็อกต้องถุงใหญ่ดิ
ถุง ที่มันเป็น
ชิ้นใครชิ้นมันหรือว่ามารวมกัน
เขาเรียก
ผ้า
เป็น
อันนี้มนต์พระเราไป
คล้ายๆพลาสติกแต่ที่เขา
ใช่ถามว่า ผ้าปูนอนชิ้นหนึ่งผ้าห่มชิ้นหนึ่งหมอนชิ้นหนึ่งอย่างนั้นหรือเปล่า
ถุงซิปล็อกแพง
เรื่องมารวมกันเป็นชุดเพราะว่าชุดนอนจะต้
ถุงใหญ่ แพง
อง
300 กว่า
เป็น ชุดเดียวกันเช่นเขาดึงเขาหยิบไปชุดหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องมีผ้าปูนอนผ้าห่มและหมอน และเสื่ออยู่ในชุดเดียวกันหรือว่าจะทีละชิ้นละชิ้น
หนูเข้าใจว่าเวลาเสร็จงานแล้วเก็บค่ะ เวลาเสร็จงานเก็บก็เก็บผ้าห่ม
มันงานมันเยอะเราคำนึงถึงงานด้วยว่าต้องงานไม่เยอะเพราะคนเรามันน้อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าทำเป็นชุดไปเลยเนี่ยคุณถือไปไว้แล้วคุณเก็บ
ทำ
เก็บเข้ามาใส่นั้นแล้วก็ บางแห่งเขามีค่าใช้จ่ายติดกล่องเอาไว้ว่าค่าซักหรือค่าดูแลความสะอาดถึง50 บาทหรือถึง100 บาทอย่างเงี้ย พอเสร็จแล้วเราก็ให้พวก จ้างแม่บ้านเขาไปดูแลผ้าที่ไหนมันมีกลิ่นมีแรงก็ให้ไปซักไปตากเนี่ยเราก็จะให้คุณเอาไปใช้เนี่ย เสียค่าบริการตรงนั้นด้วย อันนี้สำหรับคนมาเข้าคอร์สนะแต่สำหรับคนแขกมาพักนี่เราก็ไม่ต้องเก็บเขาเราก็มีบริการเขาอยู่ แต่ว่าความสะอาดต้องมีนั้นต้องช่วยกันคิดตรงนั้น ก็จะมีสองรูปแบบหนึ่งก็คือเก็บเข้าเป็นตู้อลูมิเนียมมุ้งลวดอย่างที่หลวงพ่อว่าให้อากาศผ่านได้ไม่ให้มันเกิดการ อับชื้น อันที่สองคือจัดลงกล่องถุงซิปอย่างที่ว่าเนี่ยแต่ว่าจัดเป็นชุดเดียวยกไปกล่องนั้นแล้วหมายความว่าทุกอย่างใช้ได้หมดตรงนั้นเลย เวลาเขากลับเขาเก็บทุกอย่างไว้ในชุด ก็ให้เขาบอกชุดนี้ใช้แล้วเราก็จะไปตากไปซักให้เขา แต่ว่าที่มุ้งเนี่ยหลวงพ่อกำลังพิจารณารูปแบบอยู่ ถ้าเราใช้มุ้งกลางมันจะลำบากถึงจะถุนใหญ่มันเปลืองพื้นที่และยงระยางสกปรก ถ้าเราใช้มุ้งตีนยาว ยุงมันก็จะกัดง่ายเพราะมุ้งตีนยาวกว้างก็จริงแต่มันจะต้องมีวัตถุอะไรทับกว้างออกไปคนใช้ไม่เป็นยุงมันก็เข้าเราต้องที่แขวนที่อะไรลำบาก แต่พอมาพิจารณาถ้าเต็นท์นี่ก็กางยากเก็บยากเราเสียง่าย มาพิจารณามุ้งครอบ ซึ่งมันจะเก็บง่ายใช้ง่าย แล้วก็ ใช้ง่ายด้วย ซึ่ง มาดูเรื่องมุ้งครอบน่าจะสะดวกกว่า แต่ให้ต่อคนก็ใหญ่หน่อยประมาณเมตรหรือ2 เมตรทำนองนั้น ก็มาผ่านประสบการณ์นี้มาหลายๆแบบในการใช้ เพราะนั้นเห็นว่ามุ้งครอบเนี่ยน่าจะสะดวก ในการ ใช้แล้วเก็บง่ายแล้วก็ใช้ง่าย แล้วก็ถึงแม้มันจะมีการ ชำรุดในการใช้สอยก็เป็นธรรมดาของใช้แต่เขาเตือนเขาใช้อย่างระมัดระวัง เราอาจจะมีการปลูกการป่าอะไรได้เวลามันเสียหายมันซ่อมง่ายด้วย
มันก็เอามาซักได้ แกะมาซักได้
ใช่อันนั้นมาก็เลยพิจารณาในจุดนั้น ก็เลยว่าจะซื้อไว้เป็นโหลนะ แล้วก็ไปดูหาแหล่งมันก่อนว่าแหล่งที่
มันจะมี3ขนาด
ไซส์ขนาดไหนถึงจะพอดีกับคนต่อคนไม่ใหญ่เกินไปถ้าใหญ่เกินไปเราก็ไม่ใช่ว่าจะให้นอนสองคน ใหญ่แค่ไหนก็ให้นอนคนเดียว แต่นั่งเวลาลุกขึ้นแล้วให้มันนั่งได้ไม่ ติดศีรษะก็ใช้ได้แล้ว เอาขนาดไซส์นั้น อันนั้นก็เลย ลุงรันกับป้านาแกจะทำสังฆทานถวายกุฏิใหม่เนี่ย ก็เลยให้เขาไปหาเรื่องนี้มาสัก 2-3 ชุด แต่ว่าเราอยากจะหาแหล่งที่ซื้อที่ถูกกว่านี้เช่นไปซื้อที่กรุงเทพหรือแหล่งผลิตใกล้แหล่งผลิตเย่นที่เขาส่ง ซึ่งเราจะหา ติดต่อคนที่เขารู้จักแหล่งต่อไปนะ อันนี้ส่วนหนึ่งที่แนะนำเอาไว้เผื่อว่าเราขวนขวายในจุดไหนได้ก็ขวนขวาย สำหรับหมอนนั้นเรามีหมอนอยู่เยอะแยะแล้วหมอนขิดนะ ซึ่งบางคนก็ว่ามันแข็งไปอันนี้เราก็สามารถเลือกได้ บางคนต้องใช้หมอนบางๆหมอนนิ่มซึ่งมันก็จะเป็นภาระสำหรับเรามา เก็บไม่มีที่เก็บเราใช้หมอนที่มีอยู่ ถ้าใครต้องการนิ่มก็ผ้ารอง ผ้านอนรองเอานะ เพราะหมอนคิดมาเยอะแล้วเสื่อต่อไปอาจจะต้องหาเสื่อพับ ที่เราสามารถเก็บนี้ได้มันก็จะเสื่อพับที่เป็น ใหญ่พลาสติกก็ยิ่งดีมันไม่ขึ้นราง่าย อันนี้ก็จะขวนขวายดูต่อไปนะซึ่งก็ ส่วนไหนที่มีปัจจัยส่วนไหนพอจะตรงนั้นได้เราก็พยายามสร้างไปทีละชุดสองชุดไปเรื่อยๆ ที่มีคนดูแลเก็บ ก็อันนี้คือส่วนหนึ่ง งานที่จะเตรียมในส่วนนี้นะวันนี้ก็ ตกลงว่าเราทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเราขึ้นไปเก็บของข้างบนในห้องชั้น2เนี่ยลงมาจัดประเภทว่าประเภทนี้ควรจะอยู่ที่ไหนหนังสือควรจะอยู่ที่ไหน เสื่อควรจะอยู่ที่ไหนแล้วก็เสื่อไหนมันขึ้นลาขึ้นอะไรก็ต้องเอามาตากข้างบน แล้วก็พัดลมต่างๆควรจะอยู่ห้องไหน ก็ลงมาไว้ ในห้องเก็บของพัดลมควรจะอยู่ชั้น 2ได้
อย่างนี้ห้องเก็บของมันไม่ชื้นนะคะ
ตอนนี้เรามุงเสร็จแล้วเนี่ยฝนไม่รั่วก็ไม่ชื้นแล้ว ที่มันชื้นในกรณีฝนตกแล้วมันรั่วลงไปเท่านั้นเอง ตอนนี้มันก็ ต่อไปเราก็จะทำอาจจะเลาะเอาตะเข็บที่เราทึบๆออกเอาอิฐโปร่งใส่ในโอกาสต่อไป ในช่วงนี้ก็ชั่วคราวทำใช้วิธีนี้ไปก่อน นะ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่เราจะทำในส่วน ของ <coughs> สำหรับงานโยมผู้หญิงนะที่จะความสะอาดตรงนั้น แล้วก็สำหรับพระเราจะมาจาก ทำแสงเทียนบางแพร่แสงเทียนบางก็จะมาย้ายวัตถุหนักนะกองขยะอยู่ข้างหน้าพวกไม้กองหนึ่ง แล้วก็กระเบื้องตัวนี้กองหนึ่ง แล้วก็เหล็กแล้วก็ ไม้หน้าต่างอะไรใกล้ครัวนี่อีกกองหนึ่งเราจะย้ายไปตรงไหนเดี๋ยว เราก็จะดูอีกทีหนึ่ง นะ แต่สำหรับชาวบ้านที่ประชุมกันในวันก่อนก็คือเรื่องของถนนหนทาง เรื่องของที่จอดรถ เรื่องของ การ ดูแลความสะอาดเส้นทางต่างๆที่เขาจะทำได้เท่านั้นเองนะในช่วงนี้งานก็จะให้ไปจบวันที่30วันนี้วันที่27ใช่ไหม21 28 29 30 3-4 วันก็ได้งานเยอะอยู่ ก็คงจะอย่างน้อยก็เอาแผ่นไปวางข้างบนได้หมด แล้วก็มุงหลังคาเท่าที่มุงได้ ดังนั้นก็เราก็เตรียมที่ไว้ให้สะดวก เพราะว่าในอนาคตเรามาต้องการให้ตรงนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้ ของนักศึกษาประกอบการสังคม มาจากภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ ซึ่งมาต้องตะลอนไปอบรมเขาตามต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่ไหวแต่ให้เข้ามาที่นี่ คณะไหนที่มาได้โดยเฉพาะภาคเหนือ เข้ามาใช้ที่นี่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเอาหลักสูตรวิปัสสนาเข้าสู่การระบบการศึกษา ซึ่งเราก็เป็นโอกาสดีว่าการศึกษามัน พังย่อยยับมานานเพราะมันไม่มีเรื่องของวิปัสสนาเข้าไป เราก็ต้องจำเป็นเข้าไปช่วยเหลือสังคมประเทศชาติจะแสวงหาความสุขสบายส่วนตัวมันไม่ได้พระพุทธศาสนาจะไม่อยู่ไม่ได้ แต่เราจะต้องให้คนอื่นเขาเห็นคุณค่าของพุทธศาสนาด้วยการสื่อของเรา เพราะฉะนั้นเองนักบวชที่มาปฏิบัติมาก็จะเน้นให้มันทำประโยชน์ทั้งสองอย่างปฏิบัติรักษาตัวเองให้ได้ด้วยรักษาคนอื่น ตามกำลังสติปัญญาของตนผ่านไป5 ปี 7 ปีแล้ว ยังดูแลช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้มันผิดปกติแสดงว่าไม่ได้ตั้งใจทำอะไร อยู่ไปพอเสวยความสุขไปวันๆนะเป็นการสร้างบาปและเห็นแก่ตัว ซึ่งมันไม่ถูกเราก็ต้องแก้ไขช่วยกันแก้ไขไป เพราะนั้นก็เราจะต้อง ทำสิ่งที่เราทำได้ซะก่อนเบื้องต้นเนี่ย เวลาช่วงไหนว่าง เราก็ปฏิบัติในรูปแบบช่วงไหนไม่ว่างก็ปฏิบัติในนอกรูปแบบประกอบกันไป แต่ไม่จำเป็นต้อง ไป รีบเร่งตามคนอื่นก็ทำตามกำลังที่เราจะทำได้แต่ให้งานเดินให้เห็นความเดินหน้าของงาน บ้างเท่านั้นเอง ไม่ใช่ซักเสื้อปอกหมอนสักผืนหนึ่งใช้เวลาตั้ง3 ชั่วโมงนี้มันก็ ไม่ใช่งานแล้ว เป็นการเล่นแบบเด็กนะ ทำงานชิ้นหนึ่งใช้เวลาเป็นวันอย่างเงี้ย หรือทำงานชิ้นเล็กๆแทนที่เสร็จภายใน10 นาทีเป็นชั่วโมงหนึ่งเสร็จอย่างเงี้ยมันก็เป็นเด็กไปละนะ งานไหนควรจะใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็ใช้สติปัญญาประกอบไปด้วยนะ ในช่วงนี้ก็ติดตั้งน้ำดื่มครบทุกจุดละ4 จุดทางนี้2 จุดทางนู้น2 จุด ก็คิดว่าก็ทำมาจัดสรรนะทางนู้น2 จุดทางครัว คุณหยกถวายมาทางนี้คุณนกยุงถวายมาก็ได้ครบชุดพอดีนะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราก็จุดชั่วคราวอะเมื่อเราเสร็จแล้วเรียบร้อยเราถึงจะย้ายไปติดใหม่แต่ช่วงนี้ให้จุดตั้งไว้ในจุดชั่วคราวเท่านั้นเองนะ มันก็มีงานหลายอย่างที่ต้องทำ ก็คิดว่าช่วงเช้าวันนี้เราก็ไป รับอาหารแล้วก็ช่วงเช้ามาทั้งตี 4ถึงตี 5เนี่ย หน้าที่ของเราคือต้องมาดูแลตัวเองการออกกำลังกาย อย่างอื่นยังไม่ต้องคิดถึงออกมาทำเรื่องนี้ให้ตัวเองซะก่อนคนอื่นเป็นผลพลอยได้ เราไม่จำเป็นไป สอนคนอื่นแล้วลืมตัวเองไม่เอาแบบนั้นต้องเอาตัวเองเป็นแบบให้คนอื่นดู เขาจะตามไม่ตามก็เป็นเรื่องของเขาแล้วที่สติปัญญาของเขาแต่เราทำสุขให้เขาดูเข้มแข็งให้เขาดู ทำให้ความถูกต้องให้เขาดูเป็นหลักนะ เมื่อเขาคนอื่นเขามีสติปัญญาเขาเห็นประโยชน์เขาก็จะตามเราเอง แต่เมื่อเขาไม่มีศรัทธาไม่มีปัญญาตรงนั้นเราก็ต้องปล่อยเขาไปเพราะเราไม่จะให้เป็นคนอื่น ตามใจเราทุกอย่างมันไม่ได้นะแต่เราก็ต้องให้โอกาสเขาได้ศึกษาเป็นแบบอย่าง ในการดูแลตัวเอง ก็หลายเรื่องนะไม่ว่าออกกำลังกายเรื่องสมุนไพร ในช่วงเช้าเนี่ยการออกกำลังกายการดื่มน้ำมาต้องการล้างสารพิษ ออกจากร่างกายการขับถ่ายต้องเกิดก่อนที่เราจะทานอาหารชุดใหม่เข้าไป ถ้ามันไม่ขับถ่ายเนี่ยมาก็ยังไม่ยอมทานอะไรเข้าไป เพราะมาอาหารชุดเก่ายังไม่ออกเอาอาหารชุดใหม่เข้าไปก็ปนกันนั่นคือสาเหตุของโรคภัยไข้เจ็บต้องทำทุกวิธีทางการออกกำลังกายการดื่มน้ำการทำดีท็อก การล้างพิษตับเพื่อที่จะล้างของเก่าให้ได้ ร่างกายเราถึงจะอยู่ได้แล้วก็เป็นปกติ ถ้าหากว่าเราไม่ทำอย่างนั้นสารพิษมันสั่งสมในร่างกายทุกวันทุกวัน เรากินอยู่กินยาหาหมอมันก็แก้ปลายเหตุ มันแก้ไม่ได้ ตลอด แล้วก็สภาพร่างกายที่ไม่พร้อมก็จะทำให้เราเจ็บป่วยได้นะ นั่นก็ช่วงเช้าเราคุยกันเท่านี้นะ มีอะไรในช่วงนี้พอจะทำได้ก็ทำ กราบพระพร้อมกัน